สวัสดีค่ะ พิมพ์บริษัทดีแพ็กเกจนะคะ วันนี้พิมพ์จะพาลูกค้าทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมไลน์ ดี พี Food Bakery and Equipment จำกัด เป็นบริษัทในเครือ D Package Sales Service สองพันสิบเก้า จำกัด และบริษัท Packing Machine Foreign
ที่ลูกค้าได้ดูอยู่นี้เป็นชั้น rack รถเข็น oven ขนาด สามสิบสอง ถาดนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นเครื่องหยอดขนมคัพเค้กหรือหยอดขนมคุกกี้ค่ะ ตัวนึ่งซาลาเปาและเครื่องทำซาลาเปาขนาดกลางนะคะ คุณลูกค้ามีพร้อมส่งค่ะ แล้วก็เป็นงานต่อไปก็จะเป็นงานเครื่องรีดแป้งพายแผ่นอัตโนมัตินะคะ และสุดท้ายเป็นเครื่องรีดพิซซ่าและแผ่นโรตี
เครื่องจักรที่เราโชว์เป็นแค่บางส่วนที่ยังนำเข้ามาจากต่างประเทศยังไม่หมดนะคะ สิ่งที่เราจะตอบโจทย์คุณลูกค้าเพื่อต้องการให้ลูกค้าเข้ามา test ทดสอบการทำงานของเครื่องจักรได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาที่โชว์รูมสินค้าเรา โชว์รูมสินค้าเราตั้งอยู่ที่ถนนประชาสำราญคลอง สิบสอง หนองจอกกรุงเทพนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า และเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก นะคะ สวัสดีค่ะ